สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live นะคะ วันนี้กลับมาพบเจอกันกับอีกหนึ่ง episode ค่ะ ฝนจะพาทุกท่านย้อนรอยอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน ซึ่งฆ่าชีวิต 3 นางเอกดัง เรียกได้ว่าเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของวงการของเราเลยค่ะ ถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของวงการบันเทิงไทยนะคะ หลังจากที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยสูญเสีย 3 นางเอกดังจากอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน สร้างความสะเทือนใจให้กับเพื่อนร่วมวงการ รวมไปถึงแฟนคลับชาวไทยทั่วทั้งประเทศอย่างมาก วันนี้ 10 นาทีคดีดังจะพาย้อนรอยไปกับ 3 นางเอกดังอย่างปูวิชุดาสวนสุพรรณ เก๋บุญพิทักษ์จิตกระจ่างและคุณแตงโมภัทรธิดาค่ะ เริ่มต้นกันที่นางเอกท่านแรกนะคะ ถ้าพูดถึงหนึ่งดาราสาวขวัญใจวัยรุ่นยุค 90 คงต้องนับรวมเธอคนนี้ ที่มีแฟนละครยุคนั้นไม่เคยลืมเลือน นั่นก็คือปูวิชุดาสวนสุวรรณ ย้อนกลับไปค่ะ เมื่อวันที่ 7 มกราคม ปี 2536 ปูวิชุดาสวนสุวรรณในวัย 20 ปี ได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ และเสียชีวิตขณะนำร่างส่งโรงพยาบาล หลังจากที่รถกระบะซึ่งเธอเป็นผู้ขับได้ชนประสานงากับรถบัสที่วิ่งสวนทางมาบริเวณถนนกิ่งแก้ว หรือที่รู้จักกันในชื่อโค้งร้อยศพ เหตุร้ายนี้ทำเอาคนไทยร้องไห้ระงมไปทั่วประเทศ เพราะเวลานั้นต้องนับว่าปูคือดาราสาวที่กำลังมาแรงแถวหน้าของวงการบันเทิงไทย สำหรับประวัติคุณปูวิชุดาสวนสุวรรณนะคะ เธอเข้าสู่โลกวงการบันเทิงด้วยความบังเอิญ จากเด็กสาวที่ไปดูการบันทึกเทปรายการมาตามนัด จนทำให้เธอนั้นถูกชักชวนไปถ่ายสารคดี และเป็นนางแบบโฆษณา 2-3 ชิ้น ก่อนจะผันตัวเข้าสู่วงการการแสดง เป็นนักแสดงในสังกัดช่อง7สี มีผลงานโดดเด่นเช่น ริษยาและอรุณสวัสดิ์แสดงคู่กับหนุ่มสอนรามเทพพิทักษ์ ดาราสาวท่านที่2ที่ประสบอุบัติเหตุนะคะ ก็คือคุณเก๋บุญพิทักษ์จิตกระจ่าง นางเอกสาวดาวรุ่งจากช่อง3 เธอมีผลงานโด่งดังเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ เพียงเวลาไม่กี่ปีเธอมีผลงานมากมายทั้งละคร ภาพยนตร์ โฆษณา รวมไปถึงมิวสิกวิดีโอ แต่ก็มีเรื่องน่าเศร้าเพราะเธอโชคร้ายเสียชีวิตจากไปอย่างกระทันหันด้วยอุบัติเหตุเพียงวัยแค่ 22 ปีเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ช็อกแฟนคลับเป็นอย่างมาก เพราะเธอเป็นนางเอกที่สวยนิสัยดี เป็นที่รักในหมู่เพื่อนดารา ซึ่งจังหวะที่เธอเสียชีวิตนั้น เธอกำลังรับบทใจเริงในละครเพลิงบุญที่ถ่ายทำไว้เพียง2ตอน คุณเก๋บุญพิทักษ์จิตกระจ่างค่ะ เป็นชาวจังหวัดชลบุรี สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนดาราสมุทรอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี และศึกษาต่อที่โรงเรียนพาณิชยการตะวันออก และมหาวิทยาลัยรามคำแหง เธอเริ่มเป็นที่สนใจจากประชาชนชาวชลบุรี จากการเป็นผู้ประกวด Miss ACS ซึ่งจัดโดยสมาคมศิษย์เก่าอัสสัมชัญศรีราชา จัดขึ้นที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ ซึ่งการประกวดครั้งนั้นเธอได้ตำแหน่งขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชน และเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการประกวดหนุ่มสาวผิวสุขภาพดีจากแพนสคอสเมติก โดยการชักชวนของเพื่อนที่ว่าถ้าสมัครประกวดจะเสียค่าสมัคร 50 บาท และได้เป็นสมาชิกแพน 1 ปี โดยที่สมัยนั้นค่าสมัครสมาชิกแพนอยู่ที่ 200 บาท คุณเก๋จึงตกลงสมัครและเข้าร่วมประกวดด้วย การประกวดเริ่มจากระดับศูนย์มาระดับจังหวัดมาสู่ระดับภูมิภาคและระดับประเทศ จัดขึ้นที่โรงแรมดุสิตธานี คุณเก๋สามารถครองตำแหน่งชนะเลิศฝ่ายหญิงได้สำเร็จจากการประกวด จึงได้รับการชักชวนจากมยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชได้มีโอกาสเทสหน้ากล้อง โดยเธอสวมบทบาทนักเรียนที่ทุจริตในการสอบ ซึ่งเธอนำประสบการณ์ของตนเองมาใช้ในชีวิตจริง จนเธอผ่านการเทสหน้ากล้องมาได้ และได้รับโอกาสให้แสดงละครทางช่อง 3 ซึ่งเรื่องแรกก็คือสี่แยกนี้อายุน้อย คู่กับศรรามเทพิทักษ์ หลังจากนั้นจึงมีผลงานต่อๆมาอีกมากมาย จนกระทั่งเมื่อวันศุกร์ที่ 27 ตุลาคม 2538 ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ขณะที่เธอนั้นเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดชลบุรีพร้อมกับนายประภาสแสงสว่างเพื่อนชาย นายเกรียงไกรจิตกระจ่างน้องชาย และนางสาวจารุรัตน์สามารถเพื่อนสาวของน้องชาย จู่ๆรถเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำที่โค้งโรงแปะอำเภอบางละมุง เธอเสียชีวิตหลังจากนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุง เนื่องจากอาการเลือดคลั่งในสมอง คนที่ 3 ค่ะ เรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นมาไม่นานนี้เอง เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งข่าวนี้ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าและสะเทือนใจของคนในวงการบันเทิง เมื่อต้องสูญเสียนักแสดงสาวสวยอย่างคุณแตงโมนิดา หรือคุณแตงโมภัทรธิดาจากอุบัติเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทเป็นเหตุให้เสียชีวิตในวัย 37 ปี ซึ่งเป็นข่าวใหญ่สุดช็อกของวงการบันเทิง และเรื่องราวของเธอก็ถูกถกเถียงกันในโลกโซเชียลมากมาย เพราะหลายคนยังคงคลางแคลงใจในการเสียชีวิตของคุณแตงโม ซึ่งปัจจุบันนะคะในโลกโซเชียลก็ดีหรือแฟนคลับต่างๆนะคะก็ยังคงตามหาความจริงรวมไปถึงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดีของคุณแตงโมด้วยเช่นกันว่ามันเป็นอย่างไรกันแน่สำหรับข้อมูลและประวัติของคุณแตงโมนิดานะคะชื่อเดิมของเธอก็คือคุณแตงโมภัทรธิดาพัชระวีรพงศ์เกิดที่โรงพยาบาลพร้อมมิตรกรุงเทพมหานครในวันที่ 13 กันยายน 2527 โดยอายุสุดท้ายของเธอก็คือ 37 ปี เติบโตมากับคุณพ่อโสพลหลังจากที่คุณพ่อกับคุณแม่ตัดสินใจแยกทางกันตอนนั้นคุณแตงโมอายุได้ 3 ขวบด้านการศึกษาของคุณแตงโมนิดานั้นเรียนชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนคริสตธรรมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนเพนสมิธต่อมาจบผู้ช่วยพยาบาลที่บางกอก NA เมืองทองธานีปัจจุบันนะคะก่อนที่เธอจะเสียชีวิตก็ศึกษาระดับปริญญาตรีจากสาขาวิชาผู้นำทางสังคมธุรกิจการเมืองวิทยาลัยนวัตกรรมทางสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตโดยเข้าพิธีประสาทปริญญาวันที่ 23 มกราคม 2565 สำหรับเส้นทางในวงการบันเทิงค่ะคุณแตงโมนั้นเริ่มเข้ามาทำงานในวงการตอนที่เรียนอยู่ในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 โดยมีแมวมองชวนไปทดลองงานแล้วก็ให้นามบัตรไว้จึงได้ไปแคสงานแล้วก็ได้ถ่ายโฆษณาในปี 2545 ได้เข้าประกวด Miss Teen Thailand ได้ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 4 จากนั้นค่ะคุณแตงโมก็เห็นประกาศทางช่อง 7 จึงเข้าไปแคสงานและก็ได้เล่นละครเรื่องเบญจาคีตาความรักจากนั้นก็มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามอย่างต่อเนื่องเริ่มต้นจากการเป็นตัวรองตัวร้ายแล้วก็ขึ้นสู่การเป็นนางเอกประกบคู่กับพระเอกดังหลายคนและก็กลายเป็นเบอร์ต้นๆของช่องผลงานละครที่แจ้งเกิดนะคะที่ทำให้แตงโมนั้นกลายเป็นที่รู้จักนั่นก็คือเรื่องเบญจาคีตาความรักอุ่นไอรักใหญ่บ้าใบกาสานาคาและในปี 2557 นะคะหลังจากที่อยู่สังกัดวิกหมอชิตมา 11 ปีคุณแตงโมก็ได้ตัดสินใจผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระและก็มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ชื่นชมอีกมากมายเลยทีเดียวนี่ก็คืออีก 3 นางเอกไทยนะคะที่จากไปอย่างกระทันหันสร้างความช็อกแล้วก็ความตกใจให้กับแฟนๆทั่วทั้งประเทศเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการ10นาทีคดีดังแล้วกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้าวันนี้ฝนวลาสินีสิงห์สุวรรณต้องลาคุณผู้ฟังทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ